สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับพวกเราไฮโซโนตังเช่นเคยฮะวันนี้เราจะมา unbox เขาเรียกว่า rare item ของตำนานไอ้เคแก่นะครับผม
โอเค
โอ้มีงบแค่นี้ก็ได้มาแค่นี้ครับซื้อมาตัวเดียวจริงๆครับรอประมาณ สองสาม เดือนครับแต่ว่าที่พรีเมียมสุดรู้ไหมคืออะไรทุกคนนี่นี่โอ้
โอ้
ลายเซ็นสุดยอดไม่กล้าถูกเลยของจริงด้วย
ลายเซ็น ลายเซ็นจริงไงนะ
มีรอยถลอกด้วยโอ้โหขอบคุณมากครับพี่ๆวันนี้จะมา
เออ
unbox เสื้อนะครับ fedfe นะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะแกะพร้อมกันเลยลองค่อยๆแกะเนาะเอานะเอานะเอานะเอาครับยังเอายัง
เอาเลย
เอานะเอานะ
จัดไป อืมมือสั่น
อืมมันสั้นดิ โห หืม
<laughs> อืม
ดูดู truly ครับ
ความพรีเมียมนี้สวยจัด
อ่าขอสักปื้นหนึ่ง
<laughs>
อืมหอมหอม
ดมของใหม่ใช่ไหม
แล้วของใหม่โอ้โห
<laughs> อืม
ไงทุกคน ไงเดี๋ยวลองใส่ลองใส่เลยเดี๋ยวลอง
เอาใส่เลย
ใส่ลองใส่ซับไปเลยโอเคโอเคนี่นี่นี่แต่อันนี้นี่ในในถุงมีนี่อีกอันหนึ่งครับทุกคน
<laughs> เขามีแถมอะไรบ้าง
มีสติกเกอร์ truly นะครับโอ้โหยังแจ่ม
อืม
โอเคฮะโอเคอันนี้นี่ของแรที่ทิ้งไม่ได้เลยโอ้โห
<laughs>
ต้องเก็บไว้นะครับเก็บไว้ดีๆโอเคเก็บไว้ก่อน
แทบจะใส่กรอบอะ
ขอเสื้อเลยนะเอานะลองดูผสมเลย หืม
โอเค ขอดูลายหน่อย
ไง อ่าดูเป็นไงครับ
โอ้โห
สุด
บล็อกนี่ชัดมากเลยนะ
ใช่ใช่ดูข้างหลังดูข้างหลังไหม
สวยจัด อ่าหันหลังหน่อย น
นี่
โอ้โห
ว้าว
อลังการสวยจริง
โคตรโคตรสวย
งานแบบว่าละเอียดจริงงานแบบ
ใช่ไหม
เชื่อมั่นใน truly อยู่แล้วงานสวยจริง
คุ้มค่ากับการล้อมากครับขอบคุณมากครับเสื้อสวยๆโอเคนะฮะนี่คือการ
เออ
unbox เสื้อ fedfe ครับอืม โห เหมือนในรูปเหมือนในรูปพี่ๆเหมือนมีพี่ๆอยู่บนท้องเก้าคนโอเคเป็นไงทุกคนถ้าใครมีก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใครที่ซื้อมาเนาะมาแลกเปลี่ยนกันว่าเป็นยังไงนะครับผมมีงบแค่นี้นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเราเป็นคลิปอะไรของไฮโซโนตังรอดูกันนะครับไปเจอกัน
อืม